เที่ยวประเพณีบุญคูลานอำเภอจังหาร
สวัสดีครับชาว Livelihood life
คุณจะเชิญชวนอย่างไรครับ
วันนี้ทีมงาน สบายสบายไลฟ์
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
มาเยี่ยมชม
ในปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเรามีโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามา
เทศกาลบุญคูณลาน อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
อย่างทั่วถึงค่ะ เราสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน
มีประชาชนมาร่วมงานอันหนาแน่น
หรือว่าโซเชียลมีเดียได้ง่ายมาก น้องแบมนะคะสามารถใช้
มีการประกวด ธิดา
แอปพลิเคชันต่างๆ
คูณลาน
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่า TikTok นะคะ
มี ลม
ในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวต่างชาติที่เขารู้จักบุญคูณลานของเรามากยิ่งขึ้น
หนาว ซีซั่น 2 โชยๆขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมครับ
และในฐานะที่น้องแบมเป็นนิสิตเรียนครูนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะจะเป็นพวก Facebook Instagram และ TikTok นะคะ เผยแพร่ให้ ต่างอำเภอได้รู้นะคะว่าการจัดงานบุญคูณลานของอำเภอเราก็ไม่แพ้ที่ใดเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นี่คือแรงเชียร์กำลังใจ
สาวงามหมายเลข9ครับ
จากเพื่อนๆ
จับเลยครับ
ป้าหน้า
สาวงามหมายเลข9
ธิดา
สาวงามหมายเลข9จับได้คำถามว่า ประเพณีบุญคูณลานจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร และให้คุณเชิญชวน
นี่คือคำถามเด็ดๆที่เทพี
คนมาเที่ยวงานบุญคูณลานอำเภอจังหาร อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องตอบ
ประเพณีบุญคูณลานจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร และจากนั้นนะครับให้คุณเชิญชวนให้คนมาเที่ยวงานบุญคูณลานอำเภอจังหารครับเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ค่ะ ประเพณีบุญคูณลาน จัดขึ้นเพื่อ สู่ขวัญข้าว หรือว่า เวลาที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราจะเอามากองไว้ที่ลานใกล้บ้านนะคะ
นี่คือคำตอบบางส่วน
ถ้าบ้านใดได้ข้าวเยอะนะคะ
จาก
ก็จะมีแรงบันดาลใจ
ผู้เข้าชิงรางวัล
ให้ทำ
เทพี
สู่ขวัญข้าวมากยิ่งขึ้นค่ะ
คณะกรรมการ ให้รางวัล
หรือว่า
ทุกคำถามทุกคำตอบ
ชาวนาทุกท่านนะคะก็
ทุก
ทำสู่ขวัญข้าวเหมือนกันค่ะ ก็คืออยากเชิญชวนพี่น้องนะคะ
ชุดไทยอัน เลอค่า ได้มายนโฉมณคืนวันนี้
ตามบุญประเพณี
ภายใต้
สู่ขวัญข้าวหรือว่าบุญคุณลานบุญเดือนยี่นะคะ
ว่าที่ เทพีบุญคูณลาน
ทาง Facebook Instagram LINE หรือ TikTok นะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจหลายพันนะครับหลายพัน
เอาละครับ
เพื่อนพ้อง
หมายเลข10ครับ หมายเลข10สาวงามหมายเลข10ครับ
มาสาย
สาวงามหมายเลข10นะครับ
มาใหม่นะครับผม
จับได้คำถามนะครับ
คณะกรรมการ นี่คือผู้มาให้กำลังใจ
คำถามสำหรับสาวงามหมายเลข10ครับ อำเภอจังหารมีอะไรที่เป็นจุดเด่นทางด้านวัฒนธรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง
หลายพันนะครับ
ที่จะแจ้งให้บุคคลทั่วไปได้รับทราบอีกครั้งครับ
ณอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอจังหารมีอะไรที่เป็นจุดเด่นทางด้านวัฒนธรรม
ได้ความ
และมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง
พร้อมเพรียง แรงร่วมใจของคนในอำเภอจังหาร
ที่จะแจ้งให้บุคคลทั่วไป ได้รับทราบครับ
นี่คือ
เชิญตอบคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
การใช้ปฏิภาณไหวพริบ
แน่นอนเลยค่ะ
ในการให้
คือบุญคุณลานเราเนี่ยแหละค่ะ
ความรู้ให้คำสอน
ที่ทำให้ คน ที่ทำให้ประเพณีของเรา บุญคุณลานค่ะ ที่ทำให้ประเพณีของเรา ได้มีการ สืบสานประเพณีต่อไป ไม่ว่าจะเป็น ประเพณีอื่น บุญผะเหวดค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในอำเภอจังหาร
โต๊ะจีน
น้องอ๋อมคิดว่าเป็น วัดบึงสายทองนะคะ เพราะว่าสวยค่ะน้ำเป็นสีทองค่ะ แล้วก็วัดป่าเทวาพิทักษ์ใกล้ๆเรานี่เองค่ะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถ
ท่องเที่ยวมาให้กำลังใจ
มา
นี่คือคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรม
ช่วยกัน ส่งเสริม
ฮีต12 คอง14ของชาวอีสาน
วัฒนธรรมของชาวอำเภอจังหาร
มากมายล้นหลาม
สืบต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยกำลังใจ ครับผมยูทูบเบอร์ที่มาให้กำลังใจ
และเป็นคำถามสุดท้ายของสาวงามคนสุดท้ายหมายเลข11
ลูกหลานบ้านเรานะครับผม
นายกลงสิงห์นี่นายกลงสิงห์
ครับ
อยู่ดงสิงห์นะครับผมนี่ท่านอบตดงสิงห์ครับผม
นี่นายกบักแว่นครับ นี่นายกบักแว่น
คำถามสำหรับสาวงามหมายเลข 11 ฟังดีๆนะครับ
บักแว่นนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่มาให้กำลังใจบุตรหลานในวันนี้ครับ
คุณมีวิธีการอย่างไร
ท่านนายกมีความ
ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าด้านการเกษตรของเรา
ดีใจปลาบปลื้มประการใดที่มาร่วมงานในวันนี้
โอ้ยินดีมากเลยครับ
ให้เป็นที่รู้จัก
เพราะว่ามันเป็นประเพณี
อาทิเช่นถั่วบานทอง
สืบทอดกันมาตั้งนาน
อีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าเรารักษาไว้นี่รุ่นหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะได้
คุณมีวิธีการอย่างไร ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าด้านการเกษตรของเรา
รู้จัก และนะครับ ประเพณีอันดีงามอย่างนี้ไว้
ให้เป็นที่รู้จัก
ครับผมถือว่ามี
นะครับ
อาทิเช่น
คุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
ถั่วบานทองครับเชิญ
มันมีคุณค่าอย่างมากเลยครับ
สำหรับคนในท้องถิ่น
ตอบคำถามครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อเป็น
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
น้ำหนึ่งอันเดียวกันร่วมแรงร่วมใจกันใช่
สำหรับน้องแพร
ครับ
ไหมครับผม
นะคะ
ทุกตำบลเลยครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน
ในยุคสมัยแห่งการใช้สื่อโซเชียลเป็นหลักนะคะ
ก่อสร้างแล้วก็สร้าง
น้องแพรคิดว่า
ซุ้มต่างๆให้ดู
ถ้าหากน้องแพรจะประชาสัมพันธ์
ให้ลูกๆและหลานไว้ให้
ครับ
สินค้าโอท็อป
ชมครับ
ขอขอบคุณท่านนายกในวันนี้นะครับ
ของอำเภอจังหารนะคะ
ครับผม
ที่มาเป็นกำลังใจให้บุตรหลานที่มากำลังใจให้คนในพื้นที่ในอำเภอนะครับผม
น้องแพร จะใช้ สื่อ
ครับผมครับ
ขอใจทุกๆ
Facebook
ขอขอบคุณ
ตำบลโดยเฉพาะ
หรืออย่าง
ประชาชน
ตำบล
เช่น
ชาวตำบลอำเภอจังหารทุกคนเลยครับ
TikTok น้องแพรจะทำ vlog เล็กๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมนายกครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ค่ะ มาขายแล้วก็เผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่า อำเภอเล็กๆของเราอย่างเงี้ยค่ะ มี ผลิตภัณฑ์สินค้าโอ
ไปมามอบไปเลยครับหมายเลข2ครับหมายเลข2รับด้วยครับหมายเลข2รับเลยครับ หนูจ๋าหมายเลข2รับด้วยครับหมายเลข2ครับรับด้วยครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3ลงเลยลูกหมายเลข3ลงเลยครับสาวสวยหมายเลข3ก็รับได้เลยครับรับได้เลย1 2 3นะครับ
ฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะคะ
ฝั่งนี้ก็มอบได้ครับฝั่งนี้ก็มอบได้นะครับ
มอบได้นะคะ
มอบเลยครับมอบเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ค่ะ
ยังเป็นช่วงที่พวกเราจะได้เชียร์นะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับเราจะให้ชุดนี้ก่อนนะครับเพราะเป็นรอบสุดท้ายครับ
เป็นที่น่าหนักใจนะคะ ใช่ค่ะเป็นที่น่าหนักใจของท่านคณะกรรมการจริงๆเพราะ
มี
สาวงามที่สวยทั้งนั้นเลย
สวยทุกคน
นะคะ
นะครับสวยทุกคนนะครับ แป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวครับ
รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ เริ่มจะเก็บคะแนนนะคะแล้วก็จะได้นับคะแนนแล้ว
นับคะแนนเลยครับรอบนี้นับคะแนนครับ
นะคะ รอบนี้เป็น
เชียร์รอบเดียวนะครับ
เชียร์แล้วนับคะแนนเลยนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะ
รอบสุดท้ายรอบเดียวครับรอบเดียว
เพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะ ได้นับคะแนนและประกาศคะแนนขวัญใจก่อนเลยนะคะน่าจะเป็นการเชียร์ดอกไม้รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้วันนี้เพิ่งเห็นท่านสสดร.ฉลาดขามช่วงนะครับ
ท่านตุลธรขำช่วงนะคะ
ท่านตุลธรขามช่วงนะครับ
ตอนนี้นะคะเล็งไว้หรือยังคะสาวงามสวยๆท่านใด
ท่านคุณพี่ทองใบเวียงสีมาครับมาครับมาแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ รับเลยนะครับรับเลยแล้วก็กรรมการนะครับอย่าให้พลาดครับเพราะเป็นทุกอย่างเป็นคะแนนของสาวงามในแต่ละคน
ใช่ค่ะตอนนี้น่าจะมีสาวงามในใจของแต่ละท่านแล้ว
นะครับ ทุกคนมี สาวงามในใจของทุกคนครับ เชิญครับเสร็จแล้วเชิญเลยนะครับ รับแล้วนะครับ หนูจ๋าเดินด้านนี้เลยนะครับ1 2 3เดินด้านนี้เลยครับ ไม่น้องหมายเลข3ครับ
น้องหมายเลขหนึ่งพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ
โอ้ด้านล่างเลยครับพักผ่อนหมายด้านล่างเลยนะครับ
ค่ะ
น้องหมายเลข1ครับพักผ่อนด้านล่างเลยนะครับ หมายเลข2ครับส่งดอกไม้เลยครับส่งดอกไม้ด้วยครับ
พักผ่อนได้เลยนะคะ
นี่คือแรงใจแรงเชียร์
ลงพักผ่อนได้เลยครับลงพักผ่อนได้เลยนะครับ และหมายเลข3หมายเลข4ครับหมายเลข4หมายเลข4เชิญครับ
ต่อเลยนะคะเดินต่อเลยค่ะ
ต่อด้วยสาวงามหมายเลข4ครับ และต่อด้วยสาวงามหมายเลข 5จะเชียร์ใครเชิญครับจะเชียร์ใครเชิญครับ
หมายเลข 5 หมายเลข6ต่อเลยนะคะ
หมายเลข6 ต่อเลยครับหมายเลข6ต่อเลยหมายเลข6ต่อเลยครับ หมายเลข6ต่อเลยครับหมายเลข1เชิญครับหมายเลข1พักผ่อนเลยครับ สาวสวยหมายเลข1นะครับเชิญครับ
แรงเชียร์จาก ผู้สนับสนุน เทพี บุญคูณลาน
4 5 6ครับ
อำเภอจังหารบ้านเรา สวยสดงดงามทุกคน
เอาละครับดอกไม้ครับ ดูตามหมายเลขนะครับดอกไม้ตามหมายเลขสาวสวยของเรา
คนเป็นว่าที่
ใครจะได้เป็นขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชน
นะครับ ขวัญใจประชาชน ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเป็นใครจะนับจากคะแนน นะครับจะนับจากคะแนนนี้ครับ รอบนี้รอบสุดท้ายจะเชียร์ให้ทันครับจะเชียร์ให้ทันครับถ้าเชียร์ไม่ทันโอ้
ปิดโหวต
ปิดเลยครับปิดโหวตครับปิดโหวตนะครับ
ปิดเลยนะคะ
นี่เป็นขวัญใจมหาชน นะครับ เอาละครับหมายเลข5ไปแล้วนะครับ
ตอนแรก คุณนายท่านนายอำเภอบอกว่าให้มาชิวๆมาชมนะคะแต่ตอนนี้หนักใจดูหน้าท่านนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นครับเอาละครับมาแล้วครับ ใครจะได้เป็นขวัญใจประชาชน นะครับ หมดหรือยังครับหมดหรือยัง
ต่อเลยนะคะขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตต่อเลยครับ
สาวงามท่านต่อไปนะคะ น้องไผ่คะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับน้องไผ่ครับเชิญเลยครับ
หมายเลข 7นะคะ
หมายเลข7ครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข7นะครับเรียนเชิญครับหมายเลข7ครับ
แรงเชียร์
และสาวงามหมายเลข8ต่อไปเลยนะครับหมายเลข7เดินครับหมายเลข8ต่อเลยครับ
นี่ท่านนายกก็มาให้กำลังใจ
7 8นะครับ
ท่านนายกมาให้กำลังใจลูกหลาน
9ต่อเลยนะคะ
9ต่อเลยครับ
9ต่อเลยนะคะ
9ต่อเลยนะครับ
นายกก็มาให้กำลังใจบุตรหลานเรานะครับ
เชิญสาวงามหมายเลข7ครับได้พักผ่อนด้านล่างนะครับ พี่เลี้ยงมารับด้วยครับพี่เลี้ยงมารับด้วย สาวงามโปรยยิ้มครับโปรยยิ้มเพื่อเรียกคะแนนจากทางคณะกรรมการ สุดยอดครับสุดยอดสาวงาม
ไม้มาใน
นะครับขวัญใจประชาชนสุดยอดจริงๆครับ เอาละครับขวัญใจประชาชน เราจะโหวตจากดอกไม้โหวตจากมาลัย
นี่คือแรงใจแรง
ค่ะ
นะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับได้
เชียร์
ต่อเลยนะคะ
มอบให้นะครับ
สาวงามหมายเลข10และสาวงามหมายเลข11 ค่ะ
เชิญ สาวงามหมายเลข10และสาวงามหมายเลข11ครับเชิญครับ
เชียร์รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
ร่วม รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบนี้รอบเดียวครับ
เราจะปิดโหวตกันแล้วนะคะ
จะปิดโหวตแล้วครับเราจะปิดโหวตแล้ว นะครับ ใครจะได้เป็นสาวงามขวัญใจประชาชน นะครับ
หลายท่านกำลังเลงไม่รู้จะใส่ตะกร้าหมายเลขไหนนะคะ ตอนนี้ยังใส่ทันค่ะ
สับสนเลย
ยังใส่ทัน
สับสนเลยนะครับ
ค่ะ
ใจแรง
ยังใส่ทันนะคะ อุ๊ย
ระวังนะลูกระวังครับระวังครับ มันมีร่องครับมีร่องครับ
พอดีเวทีของเรานะคะ ต้องใช้ความสามารถสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่เลี้ยงนางงามหรือว่าคณะกรรมการได้มาลองเดินแล้วนะคะท่านคณะกรรมการก็ต้องใช้ความสามารถมากเลย
ยิ้มรับคะแนน ยิ้มรับคะแนนครับสาวงามหมายเลข10หมายเลข11ครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ทุกคนเป็นว่าที่ ธิดาบุญคูลาน นี่คือแรงใจแรงเชียร์
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5นะครับหมายเลข5ครับ
คือแรงเชียร์แรง
หมายเลข5นางสาวกุลสตรีศรีสุโข ชื่อเล่นน้องแบมสัดส่วน32 24 34สูง164เซนติเมตรองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาดส่งเข้าประกวดครับ
นี่คือเข้า รางวัลนะครับนี่คือน้องแปมจากม่วงลาด
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นไหมคะพิธีกรยังตื่นเต้นเลยค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่พรสวรรค์เป็นอย่างสูงครับที่ท่านได้กรุณามอบรางวัลนะครับให้กับสาวงามของเราในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
ผู้ให้กำลังใจมากมายมหาศาลณวันนี้คืนนี้
10 ปีที่แล้วครับท่านได้มาโชว์ตัวครับ
ค่ะและพร้อมแล้วจะประกาศรางวัล ขวัญใจประชาชน ในการประกวดธิดาบุญคุณลาน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่ หมายเลข หมายเลข 1ค่ะ เราลืมบอกคะแนนว่ากี่ดอกกี่พวงมาลัย 441 คะแนนค่ะคณะกรรมการอยู่กับกล้องเองนะคะ
441คะแนนครับหมายเลข1ครับ จะเป็นใครครับหมายเลข
เชิญผู้มอบรางวัลก่อนค่ะเชิญผู้มอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่เทียมจันทร์ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
คุณแม่เทียมจันทร์เป็นผู้มอบรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ หมายเลขครับท่านใดจะเชียร์ใครเสียงดังๆครับหมายเลข
โอ้ยหัวใจจะวาย
หัวใจจะไหวครับ หัวใจจะไหวระทึกใจจริงๆครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดาบุญคุณลาน ในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
เชียร์เสียงดังๆหมายเลขครับ
หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข 2นะครับ หมายเลข2นางสาวณภพรชมภูวิเศษชื่อเล่นน้องไมายสัดส่วน32 28 38 สูง172เซนติเมตรองค์การบริหารส่วนตำบลปลายฝาส่งเข้าประกวดครับ ชนะเลิศธิดาบุญคูณลานในปี 2566 ของอำเภอจังหารของพวกเราครับ และผู้ชนะเลิศได้แก่
หมายเลข
ท่านนายอำเภอก็ลุ้น ท่านนายอำเภอก็ลุ้น นี่หมายเลขอะไรครับนี่หมายเลขอะไรครับโอ้โห I love you
หมายเลข8ค่ะ
หมายเลข8โอ้โห สุดๆครับสุดๆครับ หมายเลข8ครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข8ครับ หมายเลข8นางสาวปนัดดาคำสิงห์นอกชื่อเล่นน้องเมย์สัดส่วน36 29 37 สูง170เซนติเมตรเทศบาลตำบลดินดำส่งเข้าประกวดครับ เอาละครับขณะนี้ ภริยานะครับคุณนายของท่านนายอำเภอของพวกเรากำลัง นะครับ ประดับสายสะพายนะครับสวมสายสะพายให้กับ ผู้ชนะนะครับ หมายเลข8นางสาวปนัดดานะครับน้องเมย์ของพวกเราครับ
ชนะใจกรรมการชนะใจมหาชน
และขออนุญาตเชิญนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับในวันนี้ ปนัดดาคำสิงห์นอกครับ
ธิดาบุญ นี่คือทุกคนคือแรงใจ ที่ให้แก่กัน คณะกรรมการทุกคนคือแรงใจแรงเชียร์ ที่สามารถ
ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณท่านพ่อเมืองจังหาร
ค่ะขอบพระคุณท่านคุณนายท่าน
นะครับ
ทุกท่าน
นายอำเภอจังหารของเราด้วยนะคะ
ที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ำคืนวันนี้
มอบช่วยเดียงครับมอบรางวัล
ท่านจะถือกลับบ้านด้วยค่ะ
มอบรางวัลนะครับ ถือกลับบ้านด้วยนะครับถือกลับบ้านนะครับ
จะไปให้คุณนายค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านคุณนายนะครับ
คืนนี้
ขอบพระคุณท่านพ่อเมืองจังหารของพวกเราครับและกิจกรรมบนเวทีแห่งนี้นะครับคงจะเสร็จสิ้นต่อไปเราจะร่วมกันสนุกสนานนะครับ แบบนี้ครับ
แรงนะคะ
ลมแรงมาก
ค่ะ
นี่คือ
ไม่เป็นไรครับท่าน
การ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
นะครับ
รวมของกอง
เชิญบนเวทีครับ
ตัวแทน
ข้าว
มอบรางวัลด้านนี้เลยครับ
ยางใหญ
การสู่ขวัญข้าว
่ตาฝา จังหาร
ครับปลาฝามาแล้วครับปลาฝามาแล้ว
ดงสิงและแสนชาตินะคะ
หลาย
ปลาฝามาแล้วนะครับยางใหญ่มาแล้วครับ
หลายตัน
ยางใหญ่มาแล้วครับ
ร่วมแรงร่วมใจ
นายครับด้านหน้าครับ
ลมโชยเป็นใจลมเย็นเป็นใจ
ลมก็จะไม่ถึงพวกเราครับ
ณค่ำคืนนี้ณค่ำคืนนี้
รางวัลชมเชยค่ะมอบเลยค่
มากมายมหาศาลคืน
รางวัลชมเชยมอบเลย
ะ
มากมายมหาศาลคืน
ครับชมเชยมอบเลยครับ
การทำอาหารนะคะ
นี่คือ
อาหารไทยจังหารครับ
ขออนุญาตค่ะ
ลมแรงณบุญคูณลานนี่กองข้าวสู่ขวัญข้าว ของบอกสวัสดิ์ณค่ำคืนนี้ แสงไฟยาวราตรี อันสวยงามยิ่งนัก นี่คือบุญคูณลานบุญ ลมแรงโบกสะบัด
รางวัลชมเชยครับรางวัลชมเชยขออนุญาตท่านนายอำเภอนะครับได้มอบให้กับ
พัด กองข้าว พัดกองข้าว สวยงามยิ่งนักสวยงาม
ตำบล
สวยงามยิ่งนัก
นะครับ ตำบลที่
นี่คือแสงไฟยาม
ยางใหญ่ครับยางใหญ่ก่อนครับยางใหญ่รับ
ยักษ์ใหญ่ค่ะรับเลยค่ะ
ไฟ
เลยครับยางใหญ่
รับเลยค่ะ
โน่นฟ้าอันนี้ไซอันยิ่งใหญ่
ครับ ยางใหญ่นะครับตามด้วย
ไซใหญ่
ปลาฝาครับปลาฝา
ตาฝานะคะ
นะครับปลาฝาครับ
เด็กก็มาเล่นแสงไฟยามราตรี
จังหารมาหรือยังคะจังหารและแสนชาติค่ะ
ผู้คนมากมาย
จังหารมาหรือยังครับ
ค่ำคืนนี้
จังหารและแสนชาติขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามารับชม
ดงสิงห์มาแล้วครับ ท่านนายกครับเชิญครับ
ก็ เริ่มเสิร์ฟ
ดงสิงห์ครับดงสิงห์ก่อนครับเรียนเชิญดงสิงห์ก่อนนะครับ
เริ่มรับประทานอาหาร เริ่มอิ่มอร่อย ร่วมกันนี่คือ ความสมัครสมานสามัคคี
และ ตำบลแสนชาติครับแสนชาติครับ
ของคนใน อำเภอจังหารทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ประกาศรางวัลต่อไปเลยครับคุณหมอครับ
ประชาชนทุกคน
และพร้อมแล้วนะคะ
นี่คือความ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ตำบล
ค่ำคืน ทุกโต๊ะ
ม่วงลาดค่ะ
ตำบลม่วงลาดครับตำบลม่วงลาด
นี่คือโต๊ะอาหาร
ทำอาหารครับทำอาหารนะครับ
มีความสุข
อาหารนะครับทำอาหารครับเชิญม่วงลาดครับ
นะ
ม่วง
เชิญม่วง
ค่ำคืน
ลาดด่วนเลยนะค
ลาดครับ
มีความสุขนะค่ำคืนนี้ทุกๆโต๊ะ
ะ ถ้าท่านไม่มาถือว่าสละสิทธิ์อ้าว
อิ่มอร่อย อิ่มอร่อยทุกๆโต๊ะ
ม่วงลาดมีตัวแทนไหมคะ
ม่วงลาดมาหรือยังม่วงลาดมาหรือยัง
มีตัวแทนไหมคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ม่วงลาดครับเชิญครับม่วงลาดครับม่วงลาดเชิญ
ทุกคน
นะครับม่วงลาดเชิญครับ
เรือนพันเรือนหมื่นณค่ำคืนนี้
ม่วงลาดเชิญม่วงลาดครับเชิญครับ
คืนลมหนาวอัน
ม่วงลาดผักแว่นดินดำมาเลยนะคะ
ค่ำคืนนี้
ผักแว่นดินดำมาด้วยเลยนะคะเพราะเราจะประกาศ
ม่วงลาด ผักแว่นดินดำ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
เราจะประกาศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ
ประชาชนมากเพียงใดมาก
เชิญเลยนะคะ
มากมายมหาศาลณค่ำคืนนี้
ท่านผู้นำท้องที่ท่านผู้นำท้องถิ่นจากม่วงลาดมีไหมคะ
อำเภอจังหาร
ม่วงลาดมีไหมคะยกมือหน่อยค่ะม่วงลาด
มาแล้วครับมาแล้วครับม่วงลาดมาแล้วครับ
เชิญค่ะ
ม่วงลาดมาแล้วนะครับเชิญครับ
การร่วมแรงแรงใจที่ยิ่งใหญ่
รับรางวัลครับม่วงลาดเชิญครับม่วงลาดก่อนครับ
ค่ำคืนนี้ นี่คือโต๊ะจีน
รางวัลที่3 ครับหรือรองชนะเลิศอันดับที่2ครับ
เฉลิมฉลองบุญคูณลาน
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ตำบล ผักแว่นค่ะ
ผักแว่นครับผักแว่นนะครับผักแว่นครับและรางวัลชนะเลิศต่อไปเลยครับ
สีสัน
ตำบล
มหาชน
ดินดำค่ะ
ชนะเลิศดินดำครับ
มีพลังของคนในอำเภอจังหารทุกคน
ผักแว่นมาก่อนครับผักแว่นมาก่อนครับ ผักแว่นมาก่อนนะครับผักแว่นมาหรือยัง
แสงสีแสง และเลื่อนตาและเลื่อนใจความสุข
ผักแว่นมาหรือยังครับด่วนๆครับผักแว่นครับเชิญครับ
ท่านนายกชนะเลิศยืนยิ้ม
ท่าน ท่านนายกสุพจน์สิริแว่นครับเชิญครับ
สวยสดงดงามมากในค่ำคืนนี้
ท่านนายกสุพจน์สิริแว่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลผักแว่นครับเชิญครับ
คือแรงใจ นี่คือแรงใจนี่คือความสมัครสมานสามัคคี
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ของคนใน
และรางวัลชนะเลิศยืนยิ้ม
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ไม่หุบครับท่านประจินพวงสุขครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดินดำ
มากมายเพียงใดมากมายแค่ไหนนะครับผม
นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงใจแรงเชียร์ขอบคุณ
รางวัลประกวดแข่งขันขบวนแห่ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ชนะเลิศครับชนะเลิศดินดำครับ
สินค้ายามค่ำคืนสู่ความอิ่มอร่อยความ
จัดเตรียมพลไว้เลยครับจัดเตรียมพลบนเวทีไว้เลยครับ
ขอบคุณทุกท่าน
ทั้ง 8องค์ ดีและยังมี
สาวงามนะคะ
สาวงามนะครับธิดาบุญคูณลานอีกนะครับสุดยอดมากรอสักครู่ครับ
ขออนุญาตขอฟังเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะกองเชียร์คะหมายเลขไหนคะเชียร์หมายเลขไหน
คือแรงใจนี่คือแรงเชียร์
โอ้โหเป็นฉันทามติเลยเป็นฉันทามติเลย
ฉันทามติ